เมียด่ายังมาอยู่ เมียด่ายังมาอยู่
สวัสดีครับสวัสดีนะนะสายตกทุกท่านครับผมเอ็มนะฮะจากช่องเมียด่ายังมาอยู่นะครับเหมือนเดิมครับวันนี้มาลงเรือตกหมึกกับไตอุกแสมสารเรามาเจอกันหลังตลาดสดแสมสาร นะครับคิดว่าตอนนี้น้ำกำลังลงสูงสุดแล้วละ นู่นเรืออยู่นู่นเลยนะน้ำแห้งเต็มที่เลยแล้วก็ น้ำจะขึ้นอยู่ประมาณบ่ายสามบ่ายสี่นะครับ น่าจะ เล่นได้สนุกอยู่แต่ว่าวันนี้ลมอาจจะแรงหน่อยเดี๋ยวไปดูผลประกอบการกันดีกว่าว่าวันนี้จะได้มากน้อยแค่ไหนนะครับวันนี้ก็ ติดโยงชิคเกอรี่ของแจ็คเว มา test กันนะครับเดี๋ยวไปทักทายพี่นันก่อนวันนี้มาสองคนกับพี่นันนะครับ พี่นันสวัสดีครับพี่นัน
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มาสองคนกับพี่นันนะครับเราลงเรือประมาณบ่ายโมงครึ่งนะครับไล่ไปจนถึงหกโมง นะครับค่าเรือสอบถามไต่อุกได้ค่าเรือหลักร้อยครับ วันนี้เราหารกันสองคนตกคนละประมาณน่าจะห้าร้อยบาท นะครับวิ่งกันยาวๆเลยเดี๋ยวไปเจอกันบนเรือครับผม สวัสดีครับไต่อุกโอ้โหวันนี้
สวัสดีครับ วันนี้เอาไมโครไปด้วยนะฮะ
ไต่ ฮะ
เดี๋ยวไปเอาไมโครไปขุด
จัดหนักนะ
ไป
ไปได้ละ
ไปเลยนะ
เรืออยู่ในในน้ำเนี่ยครับ
นี่เรากำลังไปขึ้นเรือนะครับ ดูขึ้นดูลมเอานะครับวันไม่แรงเราไม่จอง <laughs> จองเรือก็เหมือนซื้อหวยอะพูดถึง นู่นไต่นำทางไปนู่นละ <laughs> จะมีเราลำเดียวหรือเปล่าที่ออก <laughs> ไปเป็นอะไรงานเหมาบ่อนะครับ ตามหาหมออะไรนะปลาหมอคางดำกันไป เรามาถึงกับหมายแรกแล้วนะครับ กว่าจะเข้าหมายได้ก็ชุ่มละ <laughs> ฝั่งนู้นก็โดดร่มกันอยู่นะฮะยาวๆเลย เครื่องบินมาส่งโดดร่มสามสี่ลำแล้วมั่งเห็น
ลำเดียวครับแต่ว่ามันหลายลำ
เอาเหรอ
มันทุกมาหลายคน
เออ
คือก็เจ็ดคน
เอาเหรอ ปล่อยทีละเจ็ดทีละเจ็ด โอเคกับหมายแรกใครจะดึงขึ้นมาก่อนนะครับไปดูกัน สวัสดีแต้มแรกครับใสสวยด้วยครับโอ้โหมาปึ๊กเลยอ่ะ
เบรกนิดนึง
ฮะ
หวานลงนิดนึง
เอ้ยใสสวยนะครับผมบอกแล้วครับ ดึงแรงด้วยครับผมสวัสดีแต้มแรกครับยี่ห้ออะไรจำไม่ได้แล้วแจ็คเวย์นี่หว่า ยกนะ โอ้ยสายสวยเลยนะครับเดี๋ยวให้ดูนะแจ็คเวย์ตัวนี้ แตงโมแจ็คเวย์เห็นไหมฮะ
แตงโมครับแตงโม
แตงโมท้องรุ้งนะครับ สองจุดสอง ไปครับสวัสดีแต้มแรกขอบคุณครับไต
วันนี้ได้เปิดก่อนครับ โอ้ แล้วตอนแรกมาแล้ว
โอ้มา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 ไปต่อครับ หลังจากเราลอยมาลอยที่สองแล้วยังไม่เจอเลย
ก็จะรอยที่สองแท้อยู่แล้ว
ไปไปไป พี่นันมาแล้วครับตามมาติดๆครับ ขอเชยชมหน่อยนะ ตอนนี้
ตาย
ตอนนี้แรงกดดันไปอยู่
อันนี้เขาเรียกหมึกนะตาย
แรงกดดันไปอยู่ท้ายเรือแล้ว
หมึกนะตาย
ถอยก่อนเล็กแต้มเดียวเอง
ไปครับไป พี่นันมาแล้วครับโอ้โหพี่นันสองไม้ติดกันเลยอ่ะ ตึงด้วยไซส์นี้โอ้โหสู้ด้วย
ใหญ่ใหญ่
เฮ้ย
ใหญ่
ใหญ่กดเอ็มเอง
ใหญ่ บอกว่าใหญ่ก็คือใหญ่ดิโอ้โห
โหใหญ่อยู่ไต
ใครที่ผมปล่อยแล้วอะไรเงี้ย
<laughs> โอ้ยขิงกันที่เป่งเลย ยกมายกมาขอดูหน่อย โอ้โห มาอีกแล้วครับของพี่นันมาแล้ว
เขาเรียกหมึกนะหมึก
มีกระเอมกระไอนะครับ
ตอนนี้ผมปล่อยแล้ว
อ่า
โอ้ตายตายตายสอง
นะ เวลาใส่ถังอ่ะดูดีๆด้วย
<laughs> ไปไป
เห็นไหม
ตอนนี้ฝนเริ่มโปรยปลายแล้วนะครับแต่เราก็ยังจะปักหลักสู้อยู่ นะครับไปต่อครับ สวัสดีครับ ไม่ใช่อวนนะครับ โอ้โหลอยมานู่นเลยแต่ไกลเลย กินระยะไกลมาก ไหนวะปรากฏตัวให้เห็นหน่อย โอ้ย อ๋อรอยใช่หมึกจริงด้วยมาแล้ว กินแต่ไกลเลย ใส่น่ารักอยู่
กดเอ็มอยู่กดเอ็มอยู่
ช็อต
เลยยกเลยยกเลย
โอ้โหใสสวยนะเนี่ยไตขอดูหน่อยไตขอบคุณครับไต
โอเคครับ
โอเคขอบคุณครับสวัสดีครับไม้แล้วครับท่าน ชิคาเล่ครับตัวนี้บอกเลยว่าเป็นตัวหมาที่ซื้อมา ตัวอีกีแมนสีส้ม อะไร ไซส์เป็นยังไงไม่รู้ผมมองไม่เห็นแล้วไต
ไอ้กดเอ็มกด
เอ้ยหนวดเดียวจริงด้วย
เดียวเดียว
แต่ว่ายกได้ไหมนี่
ยกได้ ยกเลยยกเลยยกเลย
เอ้ยขอบคุณครับไต อีกีแมนทำงานละไปต่อ ไปคนหนึ่งแล้ว <laughs> สองรอบแล้วพ่นไฟคนหนึ่งละไป ลมมาค่อนข้างแรงนะเห็นนะฮะลมแรงมากวันนี้ ยอมเลยเพิ่งได้เจ็ดแปดแต้มเองนะครับ กว่าจะเก็บแต่ละตัวนี่รู้สึกยากเอาเรื่องเลยวันนี้ มาเว้ยมา มาครับมาคันนี้โค้งเลยมึงเว้ย ขุดมาจากท้องทะเลลึก โอ้โหนี่เขาเรียกว่าตกโชว์เลยนะลำข้างๆนะ มิดไม้อะมิดด้ามอะจากนู่นมาเลยอะ ฝั่งอันดามันอะ แน่นเลยเนาะ โอ้ยใสสวย <laughs> ใสสวยนะครับชิคารี่ครับตัวนี้ดาวมาใหม่เลยขอบคุณครับ ขอบคุณครับไต
โอ้ยอะไรกางเกงใส่ไป
อืมวันนี้ผมมาดูครับตก
ไปต่อครับ
สามจุดศูนย์ก็มานะครับมา
มาแล้วครับไตมาแล้วโอ้ย
ครับ คัดไซส์ครับเราตกแบบคัดไซส์
มาเล่นน้ำดำที่แท้รอมาน้ำดำนี่เอง
คัดไซส์ครับไซส์ นี่ครับผม
โอ้ยไซส์สวยโอ้โหย
อุ้ยสามจุดศูนย์นะครับ
โอ้ยไต
โอ้ใหญ่มึงใหญ่
ไตยกโชว์อย่างนี้หน่อยเออเดี๋ยวอย่าเพิ่งอันนี้ ตึงดีมากลม พับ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  ลมอย่างตึงเลยนะครับหนึ่งชั่วโมงสุดท้ายที่เราจะเล่นนะครับต้อง เก็บกู้ <laughs> กอบกู้เอกราชให้ได้นะ โอ้ เวรกรรมไปครับไป พี่นันมาโอ้ยพี่นันดึงโอ้โห
อุ้ย
ดำปูดเลยตักไม่ตาย
อุ้ย ไม่ต้องครับ
โอ้ยไซส์สวย
อุ้ย โอ้
โอ้โหชิคารี่นะครับขอบคุณครับไต
ย อะไรน่ะวิ่งใส่ขนาดนี้เลยเหรอ
นั่น
พอได้ดึงนะครับไม่เหงาฮะ
เย็นๆมาไต่เริ่ม <laughs> เริ่มเรียกฟอร์มกลับมาได้แล้วโอ้ยไซส์สวยนะไต่
ครับก็พอได้ครับผม
ไซส์สวยเลย
พอได้เห็นตัวครับไม่เหมือนใครบางคนเมื่อกี้
<laughs> ขิงกันสุดฤทธิ์ ขึ้นลมมาเต็มที่เลยครับวันนี้ พี่นัทอ้วกไปสองรอบแล้ว <laughs> โอ้น่าจะมีแต้มสักเท่าไหร่อ่ะยี่สิบถึงไหมอ่ะ อ่าประมาณประมาณสิบกว่ายี่สิบนี่แหละ มันหายากอยู่วันนี้นะครับลมมันแรงมากดูดินะครับ ประมาณนี้เลยแล้วก็ฝนลูกใหม่กำลังจะมาแล้วโอเคประมาณนี้ก่อนจากกันไปอย่าลืมกด ซับสไครบ์ นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ
ซับตะไคร้นะครับ
ขอบคุณครับ
เนี่ยมาเรียงไว้นี่